ในวันที่คนไทยทั้งประเทศก้าวเท้าออกจากบ้านเพื่อไปกำหนดอนาคตของชาติ ผ่านการกากบาทใบสีม่วงและสีเขียว ใครจะไปเชื่อว่า เพียงแค่เสื้อตัวเดียว หรือท่าทางเพียงนิดเดียว อาจเปลี่ยนสถานะของคุณจากผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ให้กลายเป็นผู้ต้องหาได้ในชั่วพริบตา กฎหมายเลือกตั้งของประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดอ่อน และบางครั้งก็ดูแปลก จนคนทั่วไปตามไม่ทัน จนเกิดเป็นคำถามว่า กฎเหล่านี้มีไว้เพื่อรักษาความยุติธรรม หรือมีไว้เพื่อดักควาย เอ้ย ดักผู้ที่ไม่รู้กฎหมายกันแน่ พวกผมช่องงงแต่จริง จะนำพาทุกคนไปรู้จักเรื่องที่งง แต่จริง ๆ แล้วคือเรื่องจริง กับเบื้องลึกเบื้องหลังของ ห้า กฎเหล็ก จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต ที่คุณอาจมองว่ามันไร้สาระ แต่มันมีบทลงโทษถึงขั้นติดคุกติดตาราง และนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เพราะในประวัติศาสตร์การเมืองไทย มีคนเคยสังเวยอิสรภาพให้กับความไม่รู้เหล่านี้มาแล้วนับไม่ถ้วน กฎข้อแรกที่สร้างความสับสนมากที่สุดคือเรื่องสีเสื้อและสัญลักษณ์ หลายคนสงสัยว่า ห้ามใส่เสื้อสีนี้จริงหรือ คำตอบที่งงแต่จริงคือ กฎหมายไม่ได้ห้ามสีใดสีหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ห้ามใส่เสื้อที่มี
ตราสัญลักษณ์ของพรรคการเมือง หรือหมายเลขของผู้สมัคร รวมถึงข้อความที่เป็นการเชิญชวนให้เลือกหรือไม่เลือกใคร ลองจินตนาการดูครับ ถ้าคุณใส่เสื้อสีส้มแปรดหรือสีแดงฉาน หรือสีน้ำเงินเข้มไปเลือกตั้ง มันไม่ผิดกฎหมายหรอกครับ แต่ถ้าบนเสื้อตัวนั้นมีโลโก้พรรคหรือมีเลขหนึ่งเลขสองที่ตรงกับเบอร์ผู้สมัครในเขตนั้นๆ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยมีสิทธิ์เชิญคุณออกไปเปลี่ยนเสื้อทันที และหากคุณดื้อแพ่ง ผลลัพธ์คือการฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง ที่มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เหตุผลเบื้องหลังคือ กกตต้องการให้พื้นที่รัศมีรอบคูหา เป็นเขตปลอดการหาเสียงอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันการชี้นำในนาทีสุดท้าย แต่มันก็นำมาซึ่งความวุ่นวาย เมื่อสีเสื้อกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่แบ่งแยกชัดเจน จนบางคนถึงขั้นไม่กล้าใส่สีที่ตัวเองชอบไปเลือกตั้ง เพราะกลัวโดนเพ่งเล็ง ต่อมาคือกฎที่ดูเหมือนจะทันสมัย แต่กลับกลายเป็นกับดัก นั่นคือการถ่ายรูป ในยุคที่ทุกอย่างต้องลงโซเชียล การถ่ายรูปคู่กับบัตรเลือกตั้งที่กากบาทแล้วเพื่อโชว์อุดมการณ์ทางการเมือง คือตั๋วไปกลับคุกชั้นดี
กฎหมายระบุชัดเจนว่า ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารหรือกล้องถ่ายภาพ บันทึกภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว กฎนี้มีไว้เพื่อป้องกันการซื้อสิทธิขายเสียงครับ เพราะในอดีต หัวคะแนนจะสั่งให้ชาวบ้านถ่ายรูปมายืนยันว่าเลือกเบอร์ที่สั่งจริงถึงจะจ่ายเงิน แต่ในปัจจุบัน แม้คุณจะถ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อลงสตอรี่ ไอ จี คุณก็มีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้เสียด้วย กฎข้อที่ สาม ที่หลายคนอาจจะงงว่า ห้ามทำไม คือการฉีกบัตรเลือกตั้ง หรือทำเครื่องหมายอื่นใดนอกเหนือจากที่กำหนด บางคนโกรธแค้นการเมืองเลยประชดด้วยการฉีกบัตรทิ้งในคูหา หรือบางคนมือสั่นจนบัตรขาดนิดเดียว รู้ไหมครับว่านั่นคือคดีอาญา การทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดอย่างจงใจ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท แถมยังถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งถึง สิบ ปี แม้แต่การเขียนข้อความระบายความในใจลงในบัตร หรือการทำสัญลักษณ์ที่ทำให้รู้ว่าเป็นบัตรของใคร กฎหมายก็ถือว่าเป็นบัตรเสีย และอาจมีความผิดฐานทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยลับ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับรัฐธรรมนูญ กฎข้อที่ สี่ คือเรื่องแอลกอฮอล์ที่ดูเหมือนจะเข้าใจง่าย แต่ก็มีรายละเอียดที่ซับซ้อน การห้ามขายหรือจัดเลี้ยงสุราในคืนก่อนวันเลือกตั้ง จนถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้ง ไม่ได้ทำเพื่อศีลธรรมอันดีงามเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อป้องกันไม่ให้มีการจัดปาร์ตี้ล้างสมอง หรือใช้สุราเป็นสินบนในการจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้ง กฎนี้ครอบคลุมไปถึงงานแต่งงานหรืองานบวชที่จัดในช่วงนั้นด้วยนะครับ ถ้ามีการเสิร์ฟเหล้าเบียร์ เจ้าภาพอาจจะซวยไปพร้อมกับแขก กฎนี้สะท้อนให้เห็นว่า กกตมองว่าสติสัมปชัญญะของผู้ซื้อสิทธิขายเสียง อาจจะลดลงหากมีน้ำเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันก็สร้างความเซ็งกับนักท่องเที่ยว และผู้ประกอบการร้านอาหารอย่างมากในทุกๆ ครั้งที่มีการเลือกตั้ง และกฎข้อสุดท้ายที่งงแต่จริงที่สุด คือการห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วย ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร ใครจะเอาบัตรกลับบ้าน แต่เชื่อไหมครับว่ามีคนทำจริง ๆ บางคนอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือบางคนตั้งใจเอาไปทำบัตรเวียนเพื่อทุจริต การนำบัตรเลือกตั้งออกจากที่เลือกตั้งมีโทษหนักมาก คือจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และที่สำคัญคือถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปี นี่คือโทษที่หนักกว่าการไปทำร้ายร่างกายคนบางกรณีเสียอีก เพราะมันถือเป็นการทำลายกระบวนการประชาธิปไตยของชาติ กฎเหล่านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่า ล้าหลัง หรือจุกจิกเกินไปหรือไม่ ในขณะที่โลกก้าวไปสู่การเลือกตั้งออนไลน์ หรือการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ประเทศไทยยังคงวนเวียนอยู่กับการไล่จับคนใส่เสื้อผิดสี หรือคนถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง นักวิชาการหลายท่านมองว่า กฎหมายที่หยุมหยิมเกินไป กลับกลายเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมือง หรือทำให้ประชาชนรู้สึกกลัวที่จะออกไปใช้สิทธิ แทนที่จะรู้สึกเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ อย่างไรก็ตาม ในบริบทของการเมืองไทยที่มีความขัดแย้งสูง และการทุจริตที่ฝังรากลึก กกตมักจะอ้างว่ากฎเหล็กเหล่านี้คือเกราะป้องกัน เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมที่สุด แม้ว่าในสายตาประชาชน กฎบางอย่างจะดูเหมือนการขี่ช้างจับตั๊กแตนก็ตาม การทำความเข้าใจกฎเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามหน้าที่ แต่มันคือการรักษาอิสรภาพของตัวคุณเอง ในวันที่คุณก้าวเข้าไปในคูหา อนาคตของการเลือกตั้งไทยจะเป็นอย่างไร
กฎเหล่านี้จะถูกแก้ไขให้สอดคล้องกับยุคสมัยมากขึ้นไหม หรือเราจะต้องใส่เสื้อสีขาวโพลนไปเลือกตั้งเพื่อความสบายใจไปตลอดกาล นี่คือประเด็นที่สังคมต้องขบคิด และตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจอย่างกกตต่อไป เพราะประชาธิปไตยที่ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้หายใจอย่างสะดวก อาจจะเป็นประชาธิปไตยที่บิดเบี้ยวในที่สุด เรื่องราวของกฎเหล็กกกตที่ดูเหมือนจะงง แต่เป็นเรื่องจริงนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความซับซ้อนในสังคมไทย ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ ที่จะทำให้คุณไม่งงกับเรื่องจริงรอบตัว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง งงแต่จริงไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่ากฎข้อไหนของกกตที่คุณคิดว่าแปลกที่สุด หรือใครเคยมีประสบการณ์เกือบซวยเพราะกฎเหล่านี้บ้าง มาแชร์กันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ